ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ ถ้าหากจะเอ่ยถึงกุมารทองที่มากด้วยประสบการณ์นะคะ อีกหนึ่งกุมารทองที่ทุกท่านพลาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือกุมารทองดูดรกของหลวงพ่อแช่มวัดตาก้อง ซึ่งวันนี้ค่ะ เรามีเรื่องราวพร้อมทั้งประสบการณ์และคาถาบูชามาเล่าสู่กันฟังด้วยค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวกันนะคะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เริ่มต้นเดิมทีเลยนะคะ ตั้งใจจะไปกราบหลวงปู่แย้ม แล้วก็บูชากุมารทองของท่านที่วัดสามงามค่ะ แต่ก่อนที่จะไปถึงวัดสามงามนะคะ ก็ต้องผ่านวัดตะก้องค่ะ เหมือนมีอะไรดลใจให้ต้องแวะที่วัดตะก้องค่ะ ก็เลยได้รู้จักกับกุมารทองดูดรกของหลวงพ่อแช่มแห่งวัดตะก้องค่ะ หลวงพ่อแช่มนะคะ ท่านเกิดเมื่อปี 2405 ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ค่ะ พอท่านอายุครบ 20 ปีนะคะ ในปี 2425 ท่านก็ได้อุปสมบทณวัดพะเนียงแตก โดยที่มีหลวงพ่อทาเป็นพระอุปถากค่ะ กุมารดูดรกที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นในช่วงปี 2480 ค่ะ ท่านจัดสร้างไม่ได้มากนะคะ ความคมชัดของแต่ละองค์ก็จะไม่เหมือนกันด้วย เพราะว่าเกิดจากการกดแบบแม่พิมพ์ค่ะ แล้วก็ถูกเก็บไว้ที่ใต้ฐานพระประธานในพระอุโบสถเก่าที่วัดตาก้อง นานมากกว่า 80 ปีค่ะ ตอนที่ไปบูชานะคะ หลวงตาที่ดูแลวัตถุมงคลของวัดตาก้องก็ได้เล่าให้ฟังค่ะว่า ทางกรมศิลปากรมาบูรณะซ่อมแซมพระอุโบสถเก่าของวัดตาก้อง เนื่องจากว่าพระอุโบสถมีอายุค่อนข้างมากค่ะ ก็เลยไปขยับองค์พระประธาน ปรากฏว่าไปเจอกุมารทองดูดรกของหลวงพ่อแช่มที่อยู่ใต้ฐานพระประธานค่ะ ทางวัดก็เลยนำมาให้เช่าบูชาค่ะ หลวงพ่อแช่มนะคะ ท่านใช้คาถากุมารดูดรกตอนอยู่ในครรภ์มารดาค่ะ เปรียบเสมือนเด็กที่มีกินอยู่สุขสบายในท้องมารดา กุมารทองของหลวงพ่อแช่มนะคะ ดีในเรื่องทำมาหากินคล่องค่ะ มีโชคลาภไม่มีอด เป็นเมตตามหานิยมต่อผู้พบเห็น แม้กระทั่งเรื่องคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด ป้องกันอุบัติภัยต่างๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ อีกหนึ่งประสบการณ์นะคะ ที่หลวงตาได้เล่าให้ฟังค่ะว่า มีโยมนะคะที่อยู่อ่างทองค่ะ มาเช่าบูชาไป ปรากฏว่าช่วงหนึ่งค่ะ โยมหลับในตอนขับรถ ปรากฏว่าเหมือนมีมือมาปักปักปักที่ต้นคอค่ะ โยมก็เลยตื่นค่ะ ก็เลยปรากฏว่าขับรถปลอดภัยดีค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ โยมท่านนี้ค่ะ ก็มาเช่าบูชากุมารดูดรกของหลวงพ่อแช่ม เอาไปให้ลูกให้หลาน แล้วก็ได้โชคได้ลาภจากกุมารทองดูดรกหลวงพ่อแช่มด้วย จริงๆแล้วกุมารทองดูดรกของหลวงพ่อแช่มนะคะ มีประสบการณ์เยอะมากๆเลย เพราะว่าเคยมีลูกค้าที่มาเช่าบูชาไปก็ถูกหวยรวยเบอร์ แล้วก็มาเช่าเพิ่มเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็แค่น้ำจิ้มนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีไม่กี่องค์แค่นั้นเองนะคะ ที่อยู่กับมือค่ะ หลวงพ่อแช่มนะคะ ท่านเป็นหนึ่งในอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาการสร้างกุมารทองให้กับหลวงพ่อเต๋แห่งวัดสามงาม ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานของท่านด้วยนะคะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อแช่มที่ท่านสร้างและปลุกเสกไม่ว่าจะเป็นอะไรล้วนแต่มีประสบการณ์กับผู้ใช้อย่างกว้างขวางค่ะ ซึ่งไม่ใช่เป็นเพราะว่าท่านเก่งทางด้านคาถาอาคมอย่างเดียวนะคะ แต่ท่านยังมีอำนาจทางพลังจิตสูงด้วยค่ะ เล่ากันว่าหลวงพ่อแช่มท่านสำเร็จกสิณซึ่งผู้ใดที่สำเร็จกสิณจะสามารถแสดงฤทธิ์ได้แบบที่คนธรรมดาทำไม่ได้ค่ะ ในเรื่องของวิชาอาคมหรือไสยศาสตร์นั้น ถ้าหากปราศจากพลังอำนาจทางจิต การนำเอาวิชาอาคมหรือไสยศาสตร์มาใช้ก็ไม่ได้ผลค่ะ แต่สำหรับผู้ที่มีอำนาจจิตแล้ว จะสามารถนำเอาวิชาเหล่านี้มาใช้ให้ผลเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ตามที่ตำราบอกเอาไว้ได้จริงๆค่ะ หลวงพ่อแช่มนะคะ ท่านมรณภาพด้วยโรคชราเมื่อปี 2490 ซึ่งตรงกับปีที่ 2 ของรัชสมัยรัชกาลที่ 9 รวมสิริอายุได้ 85 ปี นับพรรษาได้ 65 พรรษาค่ะ สำหรับคาถากุมารทองดูดรก หลวงพ่อแช่มวัดตาก้องนะคะ ตั้งนะโม3จบค่ะ โสสะอะนิ สะอะนิโน เอหิตาตะ ปุเรถะมะมะ ปะระมิง หะทยังเมภิ สัจเจถะกโลถะ วาจนังมะมะ นี่ก็คือเรื่องราวของกุมารทองดูดรก พร้อมทั้งประสบการณ์ และคาถาบูชากุมารทองดูดรกของหลวงพ่อแช่ม แห่งวัดตาก้อง ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์1ซับเพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura ค่ะ ขอบคุณค่ะ